ดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่ที่กำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็ว มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีหลายเท่า และกำลังเผาผลาญกลืนกินวัตถุรอบๆอย่างไม่รู้ตัว จะเป็นอะไรบ้างที่ทำให้ดาวเคราะห์นี้เกิดการเติบโตรวดเร็วขนาดนี้ มาดูกันว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์นอกระบบนี้ดีกว่า ดาวเคราะห์นอกระบบที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบ นักดาราศาสตร์ได้พบว่าดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ห่างจากโลก หกร้อยยี่สิบ ปีแสงกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยอัตรา หกพัน ล้านตันต่อวินาที ดาวเคราะห์นี้มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่า และกำลังดูดมวลสารจากก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบๆทำให้เกิดการเติบโตที่เร็วมากขึ้น แต่เมื่อเริ่มต้นเดือนมิถุนายนการสังเกตการแสงอินฟราเรดจากดาวเคราะห์นี้ได้พบว่าดาวเคราะห์นอกระบบนี้กำลังเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเองและสร้างกระแสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็วทำให้พื้นผิวของดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นเช่นกัน แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ปัญหาที่สุด นักวิจัยได้พบว่าดาวเคราะห์นี้กำลังขยายเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างที่พบเห็นได้ยาก ซึ่งก่อนหน้านี้พบได้เฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อยเท่านั้น ซึ่งบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นี้มีกำเนิดคล้ายดาวฤกษ์และยังดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำด้วย นักวิจัยวิกเตอร์อันเมนรอสอาบัตและทีมงานของเขาจึงต้องการตรวจสอบวิวัฒนาการของดาวเคราะห์นี้อีกครั้งในปลายปีนี้ เพื่อตรวจสอบว่าดาวเคราะห์นี้ยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่ และเพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเติบโตและการกำเนิดของดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด นักวิจัยยังพบว่าดาวเคราะห์นี้มีจานรอบดาวเป็นไอน้ำที่ไม่เคยพบเห็นในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์นี้ทำให้มันเกิดการเติบโตรวดเร็วขนาดนี้ และนี่ก็คือปัญหาที่นักวิจัยต้องติดตามและตรวจสอบต่อไป และเพื่อนบ้านเราคุณคิดว่าดาวเคราะห์นี้มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นไหม คุณคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ดาวเคราะห์นี้เกิดการเติบโตรวดเร็วขนาดนี้ มาพูดคุยกันในกลางความสงสัยและความรุนแรงของดาวเคราะห์นี้